ในกทมห้าสิบและนนทบุรีหกจุดอ๋อเริ่มจากกทมและปริมณฑลก่อนนะฮะต่างจังหวัดคืออย่าง พูดสรุปง่ายๆก็คือ
หมู
แบบ
หมู
บุคคลทั่วไป บุคคลทั่วไปเนี่ย
หมู
ให้ไปสมัครกับสำนักงานสลาก
หมู
ท่านจะได้ชื่อพร้อมกับแอปที่มีชื่อว่า
หมู
ไอ จี แอล โอ
อ่ะ
หรือชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
ป๊าป๊าให้
Official
ให้หมูวิจิ
นะ
วิจิเป็นหมู
ท่านจะมีจุด
วิจิเกือบตีหมูค่ะ นี่
ที่เลยนะ ไม่สามารถจะเดินปั่นจักรยานหรือว่าไปขาย
หมู
เวลาคนมาซื้อเนี่ยเขาจะซื้อผ่านแอป
หมู หมู
ปุ๊บเนี่ยนะครับราคาจะขายล็อกเลย
หมู
แปดสิบบาท
หมูพูดสิหมู
อันนี้นำร่องไปก่อนทั้งหมดเนี่ย
เอ้ยระวังตังหล่นปิดก่อนตังหล่นเดี๋ยวตังหล่นลูก
ใบละแปดสิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้สลากออนไลน์ไม่มี
ตังหล่น เอ อ หยอดกระปุกหรือยังวันนี้
ข่าย แอป ไอ จีแอล โอ เนี่ยคาดว่าน่าจะเริ่ม
อ่าป๊าป๊าทำให้ ครับป๊าป๊าทำให้ครับ
มิถุนายนนำร่องกทมและปริมณฑล
หยอดกระปุกหรือยังวันนี้ฮะ
เข้าสู่ระบบออนไลน์
Veeji ต้องหัดหยอดกระปุกนะลูก
จังหวัดคงรอผลลัพธ์
อ่ะ ค่อยๆเก็บ
ของกทม
ค่อยๆเก็บสตังค์นะลูกนะ
และปริมณฑลประมาณสามเดือนนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
อุ้ย ระวังพี่หมูหน่อย
หวยนะครับเมื่อวานนี้
ระวังพี่หมู
อายุสี่สิบ